สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาผมมาพ้อกับสาวลาวเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวสิมาเบิ่งแม่แลปลูกดอกไม้มงคลเนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่เดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมและแม่แลปลูกเห็นหยังแม่แม่แลสิปลูกก้าขายเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจนะสั่งซื้อได้เนาะเดี๋ยวแม่แลสิก้าให้มันติดหาบห้องความประกันว่าติดแน่นอนบ่ตายพี่น้องแม่แลเป็นมืออาชีพก้าดอกไม้อยู่แล้วเนาะ <laughs> บ่แม่นมืออาชีพหยังใดพี่น้อง มืออาชีพก้าดอกไม้เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งมาซุ่มว่า มีดอกไม้มงคลหยังแด่แล้วก็ สิราคาเท่าใดเดี๋ยวแม่แลสิบอกเฮาเองเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปพบพ้อกับแม่แลกันเลย สวัสดีแม่แล
สบายดีพี่น้อง
แม่แลสิปลูกดอกไม้เด้อพี่น้อง อันนี้ดอกไม้มงคลหยังแม่แล
จากดอกไม้ที่จ้างป่าเอาหายมา เราว่ามันดีได้หัวมา
อันนี้ดอกไม้มงคลเนาะพี่น้อง
เกิด ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวแม่แลสิก้าแล้วก็
โอ้ยคุณน่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อได้เนาะพี่น้อง
หมุนเบิดก็หัวมัน สีอะไร
เลือกสีอีกบ่เดียวนี้
เบาให้มันถูกกัน ดู ตายแค่แด
ไม่เหลือ
ถ้ามันเกิดในลำใบแบบนี้ก็สิง่ายแต่มันบ่เกิด
มันบ่คือต้นนั้น ต้นนั้นปลูกอยู่ไสก็บ่ตายออกมาในลำใบ
ตัวใดตัวใหญ่เนาะ
เออหวานแข็งๆนะ
แม่ ไปเจอเลยอันหนึ่ง
อีหยัง
ติ่งน้อยๆคือกันนี่บ่เห็น
หาหยัง บ่แม่นมันเหี่ยบ่
นี่เด้ถือมาละเหี่ยบ่เนาะ
อันนี้ก็ขายคือกันเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดอยากซื้อก็ เนี่ยแม่แลลาสิ ถ้าผู้ใดฮู้ดอกไม้มงคลอาจสิฮู้เนาะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหญ้าละละอะไรพี่น้องเอ้ย ดอกไม้มงคลเด้ออันนี้ แม่แลขายแพงเด้พี่น้องเอ้ย ราคาเป็นแสนผู้ใด
เอามันไม่ใหญ่ คนนครนะ
เอามาจากสกลนครบ่
อ๋อนครพนม
เอามาจากนครพนม พี่น้องเอ้ยมาไกลเด้อมาไกลเด้อ
ไม่ใหญ่เอาหายน้องสาวมาปลูกเอาก็เอามาจากน้องสาว
ถ้าผู้ใดอยากได้สนใจสั่งซื้อเนาะพี่น้อง ไม่ไล่ขายบ่แพงดอก แสนหนึ่งกับพ่อแม่แล่ว่ะ ทั้งละแสน <laughs> แม่แล่ขายแพงเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นดอกไม้มงคลเนาะ หายังแม่แล่
หากกหน่อยๆแต่มันเชียบ่เห็นจ้ะ
ข้าวปั้นหาเฮ็ดหาอิหยังไรเนาะพี่น้อง
หาเห็ดหาเห็ดปัว
เดี๋ยวมีหยังแหน่หาหาก็ได้
เด้เด้นี่
โอ้ยแม่แล่ น้อยๆหนึ่งเนาะ
หมากมันดีมันเลยหล่นลงแล้วเกิดอันนี้
อ๋อ
แต่เอาหายต้นน้อยๆน่ะ เราเบิ้งสิเอาของดีให้อาก่อน ถึงสิมานเงินมานคำเราอะ
กับมันแม่นบ่แม่แล
เราเลยเอาหาย มานแต่ตอนไปหาแหละ
<laughs> มันแต่ตอนไปหาฟังเอาเด้อพี่น้อง
คันบ่หาบ่มานเด้อ
ท่านบ่หาเงินกับบ่มานเพิ่นว่า
อืม
นี่นี่ เดี๋ยวบ่แล้วซาลาจังสิมาบอกว่าซื้อแต่ละซื้อดอกไม้มงคลนี่คืออีหยังเนาะพี่น้อง
อันนี้ไม่ใหญ่แล้ววะว่ะ สื่อ
อ่าแม่เล่เจาะเอาอยู่แดดเลยพี่น้อง อันนี้มีแต่ดอกไม้มงคลแม่เล่
หากแม่มันนะ
แม่เล่ดอกไม้มงคลแม่เล่นี่เคยปั่นให้ไผบ่นี่ฮะ
บ่ได้อึด
บ่ได้อึดผู้ปั่น
หายหลายคน
ให้หลายคน
บางคนเยือนบ่ฮู้จักคนหายพี่น้องเอาหายเข้าไป เออไปปะก็ก็ไม่ออกเลย ผูกละลืมเบิ่ง
พระเจ้าบ่จักคนเอาให้ซ้ำบ่แม่แล
อืม
อันแล้วเจ้าเอาให้ค่ะหลายคนหลาย
เอาอ่ะแต่แต่แม่จื้อเด้อเอาหายผู้ใดกะ
เอาให้ผู้ใดแม่แลก็จื้อเด้อเพราะว่าเป็นดอกไม้มงคลแล้วเนาะ
เออ
หลายเด้อพี่น้องผายแดงเราก็หุ่งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาหายไผแม่ก็จื้อแต่แต่คนที่แม่เอาหายนะคะบ่จื้อ
ว่าไฟเอาให้
เออ
<laughs> ก็อยากเขาดอก
บ่ฮู้
ความความจำเขาเจ้าสันเนาะ
เออความจำเขาบ่ดี
ความจำเขาเจ้าสัน อยู่เฮือนแม่แล่นี่บ่อึดพี่น้องดอกไม้มงคลนี่
อืม
บาดนี้แม่แล่ว่า
อัน
สิบ่
อันนี้ก็เอื้อย
ฮะ
อยู่อันอำนาจเจริญเพิ่นเอาหายได้นี่นะไม่ได้ไปทำงาน
เอื้อยอยู่อำนาจเจริญเพิ่นเอาให้นี่ก็คือ
เพิ่นเอาหายละล่า
เพิ่นเอาให้หักแพงแบ่งปันเนาะ
เพิ่นเอาหายละล่าเพิ่นว่า
หักแพงแบ่งปัน
เพิ่นอยากขาย
แต่บาดนี้แม่แล่สิบ่ให้คนโลโลเล่เล่เลยเด้อพี่น้องบาดนี้
บ่บ่หาย
แม่แล่สิขายให้เพราะว่า
ขายหายเขาจังสิฮู้
ละขายให้เขาเจ้าจังสิฮู้จักคุณเนาะพี่น้อง
เขาจะเอามาแต่ใจ
หรือว่าคุณดอกไม้คุณอิหยังก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าได้มาให้
เอาหายเขาเจ้าเขาเจ้าจังสิฮู้โอ้ซื้อมาเขาเจ้าว่าสิฮู้เลยมันเสียเงิน
คันคันเอาใหายละล่ะนี่บ่ฮู้จักเลย
อืมเขาจะบ่ได้เสียเงิน
<laughs> ก็จะบ่เสียเงิน
เขาจะบ่ฮู้
เดี๋ยวแม่แลพยายามเอาอยู่เนาะพี่นะ
แต่แม่แรกก็บ่ได้เสียเงินได้นี่เอื้อยเพิ่นให้มา
อันนี้หักเพลงแบ่งปันเนาะจังไห้
แต่เพิ่นต้นน้อยๆเองดอกเพิ่นให้กะเพราะว่ามันบ่ได้หน่อเด้ส่วนเฮาเอานะ
ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อสาวลาวเข้ามาได้เนาะสิกล้าให้เพราะว่าถ้ากล้าทั้งประมาณนี้เด้อสาวลาวสิพาไปเบิ่งเนาะที่สาวลาวกล้าไว้บ่แพงดอกพี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวสิบอกราคาเนาะถ้าผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อทางสาวลาวมาได้เนาะสาวลาวขีดราคาบ่แพงเนาะประมาณนี่ถ้าเป็นกระถางนี่ประมาณสี่แสนสี่แสนหาเนาะบ่แพงดอกพี่น้อง นี่พร้อมด้วยกระถางงามๆเลยเนาะพี่น้อง นี่คือดอกไม้มงคลสี่แสนหาเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งสั่งซื้อจากสาวลาวได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวลาวสี่แสนหานี่ได้ทั้งกระถางเลยพี่น้องสี่แสนหานี่ นี่ สวยงามอลังการเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เนาะเดี๋ยวแม่เล่สิขยายพันธุ์ให้เพราะว่าอยู่ในเพื่อนสาวลาวนี่มีแต่ดอกไม้มงคลเนาะพี่น้อง นี่ หลายหลายพี่น้อง อันนี้ก็ดอกไม้มงคลเป็นป่าอยู่เนาะ อันนั้นเฮงก็งามพี่น้อง ต้นต้นนั้นเฮงก็งาม โอ้แม่แล่ว้าแม่แล่นี่แม่แล่สิเห็ดกระทังละแสนเนาะคือต้นมงคลอันนี้ กระถางน้อยๆพอดีก้างามๆเนาะ
อยากได้ก็ไปเปลี่ยนถังเอาเนาะ
ถ้าอยากได้ก็เปลี่ยนทางเอาเพราะว่าเราสามารถเห็ดก้าหายเป็นกระถางน้อยๆน้อยๆเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้ก็สั่งซื้อได้กระถางละแสนเนาะแม่แลเดี๋ยวให้แม่แลเจ้าคือบ่เอาเนี่ยเอื้อยตัวนี้
ต้นเอ้ยปลูกใหม่
โอ้มัน
ต้นต้นโกกมัน
มันขึ้นมาที่
ต้นนี้ต้นโกกต้นข้าวมัน
อ๋อ เพราะว่าเป็นดอกหลายเลยเด้
อืม
เป็นดอกหลายได้ตัวนี้ก็เป็นดอกเลยได้
อืม
เป็นดอกแล้วพี่น้อง
เอาให้พี่นางไปก็งามงามพี่นาง
พี่นางมานี่
อืม
อืม
เอาให้อีเสี่ยวก็บักงามงามของอีเสี่ยวก็
อืม ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สั่งซื้อได้เนาะพี่น้อง ในราคา
ของเสี่ยวอ่ะเพิ่นเอามานำกันอยู่
ถังละแสนเดียว
เอามานำกันแต่ไปทำงานเพิ่นให้เพิ่นไปไว
เดี๋ยวเฮาสิพาเลาะเบิ่งมีดอกไม้หยัง
แต่ห้องไม่ได้บ่ตาย
มงคลหยังแหน่อยู่ในเฮือนสาวลาวเนาะ
คือ
ดอกไม้คือกันเนาะพี่น้อง ส่วนมากก็สิมีแต่ดอกไม้เนาะ นี่ อันนี้ก็ดอกไม้มงคลคือกันเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสั่งจองสั่งซื้อเข้ามาได้เนาะ ต้นนี้ก็แม่นพี่น้อง
ทางตัวน้อยเฮ้ย
นี่ มีแต่ดอกไม้มงคลเบิดเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สั่งซื้อเข้ามาได้ เดี๋ยวแม่แร่สิกล้าให้ทันที ตอนนี้แม่แร่ก็กำลังปลูกลงไปเนาะพี่น้อง บางคนอาจสิสงสัยแม่แร่จะปลูกจะคือบ่มีน้ำ
เอาเอามาชากร
แม่แร่ปลูกก่อน
น้ำเอาใส่น้ำยาง
แม่แร่ปลูกก่อนเนาะพี่น้อง
มันขวดเนี่ยคันนี้นะ
กระทั่งละแสนเนาะแม่แร่เห็ดกระทั่งน้อยๆน้อยๆนี่เนาะพี่น้อง
อันนี้นะอามานำนายจ้าง นายจ้างปันให้ ไม่ได้ซื้อดอกพี่เนาะนายจ้างเอาให้
สิเอาตัวนายจ้างให้นะมาปลูกขายเนาะ
ซื้อ แม่
เพราะว่าสั่งรายได้
สร้างไม่ได้ใช้กับตัวเอง
เพราะว่าเอาให้คนมาหลายแล้วเนาะ
แม่
ก็เลยแม่แรกอ่ะเออ
เอาให้คนหูจักแน่บ่หูจักแน่คนหักแพงแหละเป็นปันให้กันไปเนาะ
โดย
เอาค่ะให้พี่นางพี่นางเรามาเว้าอ้างอยู่เราว่างามของเรา
อืม
เสี่ยวกาว่างาม
อืม
หลายคนให้มาบ่รู้จักเฮาก็จนหลงลืมไปนำแหละ บางคนเขาเจ้าก็จนบ่จื้อเฮาแหละจื้อว่าเฮาให้
รู้จักแต่ตอนมันงาม อันนี้ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ สั่งจองเข้ามาได้เนาะพี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวแม่แลกล้าให้ทันทีเนาะ
บ่มีความมั่นใจดอกตัวนี้ เอ้ามันคืออยากโลก
เจ้าปักบ่เลิก
สงสัย นักหัวหัวยาว
บ่แม่นหัวยาว อันนั้น เหงา
มันดีขึ้นได้นี่นะ
อืม มันแล้วแล้วมันก็สิพุนเองบ่
ไม่ได้
มันเบี้ยวบ่
เปลี่ยนทางเถอะ
ให้เจ้าติดก่อน
กูเอิดทางข่าวกูตัวปี
<laughs>
ตามมันขึ้นขึ้นขึ้นเราอยากลงตายกูนี่เนาะ กูบ่ลงเนาะ ลงก็ได้มาขึ้น ดู
เอาอันเดียวบ่แม่นแลอันนี้ เงาเดียวเลยว่ะ
เออตัวใหญ่
ก็ใหญ่หั้นแหละเนาะ
มันคือมีหาหนับสี่ สิเอาต้นมันมาปลูกซะ เพราะว่าห้าสิบไปจี้มันแล้วมันห่อนแห้ง
แม่แลสิบ่จิ้มเลยพี่น้อง
ตัวนี้ก็โคนได้ตัวเก่า
อืม ถ้าผู้ผู้ใดบ่รู้จักการนำใช้แล้วก็มาถามสาวลาวเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวลาวปลูกแล้วก็นำให้พี่น้องขาย ขายให้พี่น้องนี่สาวลาวบอกการบำรุงการใช้งานนำเนาะ <laughs> การบำรุงรักษาและก็นี่ การบำรุงรักษาและการใช้งานเนาะของดอกไม้มงคลเนาะพี่น้อง สาวลาวก็สิบอกพี่น้องนำเนาะไม้มงคลคือกันเนาะพี่น้องแม่แลสิ
ตัวนี้เอามายังเขียวอยู่
ตัวนี้บอกบอกชื่อแต่ละชนิดดูแม่แลเป็นดอกไม้มงคลหยังแหน่
อันนี้นะกวักมรกตเนาะ
อันนี้กวงมรกต
อันนี้อันนี้ก็กวักคือกันนะพี่น้องสื่อคือกวักคือกัน
กวักเงินตัวนี้
อ่ะ ต้นกวักเงิน
กวักเงิน
อันนี้ธรณีกอดฉับพี่น้อง
ธรณีกอดสาบ
อันนี้มหาโศกอันนี้
อันนี้มหาโศก
เฮาสิบ่ฮู้ชื่อเบิดเด้อแต่ตัวนี้นะคะจะสื่อจังใด
แม่เลยลืมตัวนี้พี่น้อง
ลืมสื่อเรา
ลืมสื่อ
เราก็ยากที่สุดในโลกอันนี้นะ
ตัว เรากล้ายากที่สุดในโลกเบิ่งพี่น้อง
เลือสำนี่ได้ปีหนึ่งเลยพี่น้องข่อยก็
<laughs> ยังได้สำนี้
เออ
<laughs> ยากที่สุดในโลกเลย
ที่ผู้อื่นนะเขาบ่ได้ยากแบบนี้เขาเฮ็ดง่ายๆเขาบ่เอาใจยาก
เดี๋ยวบาดนี้แม่เล่ก็สิทำการรดต้นน้ำเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวลาวขนไปซอยแม่เล่ก่อนเด้อ
นี่ของเราสิเอาถิ่มใส่ก่อน
บ่แพงบ่แพงเนาะแม่เล่ขายถังละแสนเนาะพี่น้องหับประกันความปลอดภัยและหับประกันความติด
ติดซะก่อนได้เอาจังสิขาย
เพราะว่าเฮาติดก่อนได้พี่น้องจังสิขายให้พี่น้องบ่แม่นว่าเฮากล้าแล้วแหละ
กล้าแล้วมาเอาไปพอไปบ่ติดก็สิหายเอาได้
กล้ากล้าแล้วเลยสิมาเอาบ่แม่นได้พี่น้องเพราะว่าเฮาให้มันติดก่อนเฮาจังให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงต่อเนาะก็สิบอกวิธีการบำรุงรักษาเนาะพี่น้องและวิธีการนำใช้เนาะพี่น้องนี่ก็สิมีดอกไม้มงคลหลากหลายชนิดเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจแล้วก็สั่งซื้อเข้ามาได้เนาะสนใจแล้วก็ติดต่อทางสาวลาวได้เนาะทาง
ขอก็ได้
Facebook นี่แหละเนาะพี่น้อง
ขอได้บ่ได้เด้อ
ขอบ่ให้พี่น้อง ขอบ่ให้
ขอยังจังบ่หายไปเลยสิลืมเอาเอาไปเอาเอาดินมาอีกดินบ่พอแล้วแล้ว
ของ ขอบ่ให้นอกจากว่าเป็นคนที่ฮักแพงจังขอให้เพราะว่ามันเป็นสิ่งของที่เป็นมงคลเนาะต้องได้รักษาแล้วก็บูชาเนาะอันนี้ถ้าผู้ใดบ่ฮู้บุญคุณก็มันก็สิเป็นต้นไม้ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
เป็นภูเป็นภูอุด
ตอนนี้ก็แม่แลกำลังใส่ฝุ่นให้มันพูนๆเนาะพี่น้อง
มัน
นี่ก็คือฝุ่นก็คือมีแต่ฝุ่นคอกนั่นแหละเนาะพี่น้องฝุ่นผสมดินคอกดินผสมฝุ่นคอกนั่นแหละคอกงัวคอกควายนี่แหละดินดินผสมขี้งัวขี้ควายเว้าง่ายๆกันเนาะพี่น้อง
ที่กาเบี้ยมาไผ่ไปไว้ปลูกขน้องก็ได้
เบี้ยกาหมากไฟไปปลูกคันน้องแม่แล้วอะเป็นตาเขาจะสิ
น้องก็อยู่ไกลกูแท้
อยากมา อยากมาอันนั้นนั่งห่มหมักไผ่แม่แล่เล่นจังเลยค่ะเจ้า
ไปใจดีก็มาสอยจกน้องมาเนาะแล้วเขาอะ
เดี๋ยวเขาจังจกน้องวะ
อืม
น้องท่านจุก
กะเอาไว้แล้วของเขามีแผนการ
น้องท่านจุกคันน้องเลย
ของเขามีแผน
เห็นจกได้ฮะแล้วไปจกไปปลูกอยู่กันเห็น
ไปปลูกหมองโจกแล้วก็ได้
ไปปลูกหมองจกแล้วก็ได้
บ่พอท้องกับบ่พาเอาหาย
อืมเดี๋ยวนี้แม่แล่ใส่โอ้ยแม่แล่ฝุ่นเดียวใส่พูนมันก็เหี่ยเบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันบก
แม่แล่ว่าเดี๋ยวมันบกเด้อพี่น้อง
ของของแนวมันเป็นดินผงสิบกบกบกลงไปเลยเอาไปคอยหดน้ำมันแต่ละมือ
คอยรดน้ำเลี้ยงน้ำไปแต่ละมื้อ
น้ำมันก็บอกกินหลาย
ล้นทั้งจากจากบ่กินหลาย <laughs> บ่พี่น้อง
ตอนนี้ก็หดหลายหลาย
เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเดี๋ยวสาลาสิย้ายไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิย้ายของแม่แล่ไปก่อนไปอยู่หม่อง
ผมผม
ห่มก่อนหม่องห่มห่มเงาเงาก่อนเนาะพี่น้องแล้วกดคุณไปได้หกแล้ว
ใส่หน้ามันนะ
เฮาสิเอาไปเมียนที่ร่มเนาะพี่น้อง
เอาไปไว้ที่ เริ่มเกินนะ
เอาไปเมี้ยนที่ร่มๆก่อน
คือดอกไม้
พืชมงคลเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเอาไปปลูกก็ทักสาวลาวเข้ามาได้เนาะ คือพืชไม้มงคลนี่สิเสริมดวงเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเชื่อในโชคในดวงบุญวาสนาก็สามารถทักเข้ามาหาสาวลาวได้ผู้ใดอยากได้ก็ทักทายมาหาสาวลาวได้เนาะ
ถ้าเนาะ
คือเพื่ออืมพืชมงคลนี่ก็คือเสริมดวงในบุญวาสนา หรือว่าการค้าการขายค้าขายง่ายมือกะสิง่ายสิขายดีเนาะพี่น้อง อืม พืชก็มีพืชกวักมรกตแล้วกวักธรณีกอดทรัพย์แล้วก็คนกวักเงินเนาะพี่น้อง แล้วก็มหาโชคลาภนี่ก็แม่นเนาะพี่น้อง แต่ต้นต้นนี้จักต้นอิหยังเนาะ ถ้าผู้ใดฮู้ก็บอกชื่อสาวลาวมาแหน่เด้อพี่น้องนี่นี่ต้น เพราะว่าสาวลาวก็ลืมชื่อบ่ฮู้จักชื่อนี่แหละบ่แม่นลืม มันคล้ายๆกัน
ที่ห้องห้องมาคือกันแต่
อาจอาจสิฮ้องก็บ่คือกัน แต่ แต่มรกตนี่น่ะสิฮ้องคือกันกวักมรกตนี่เนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวลาวคนบ้านนอกในเด้อพี่น้อง ถ้าใครสนใจเรื่องดอกไม้พืชมงคลก็ทักมาหาสาวลาวได้ ยินดีรับบริการเนาะพี่น้อง